เอาละคุณกระต่าย รีวิวห้องนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับห้องมหกทับห้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้
นี่นะคะทุกคนอยากให้ดูบรรยากาศโดยรอบมากๆก็คือแบบธรรมชาติธรรมชาติทุกคนเราอยู่ติดกับแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำในโรงเรียนของเราเอง เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ที่มี
ทำไมเราแบบลมแรงมากอะ
ก็ให้แบบมันร่มรื่นไง
อ่า
แล้วเราก็อยู่ติดกับ
ติดกับอะไรคะ
หนองหานทุกคนเห็นไหมนั่นคือหนองหานที่อินเสิร์ตรูปใหญ่ๆปึ้ง
ค่ะ
แล้ว คือตึกนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันมาแล้วเพราะเป็นตึกที่เรามาเรียนนาฏศิลป์ในคลิปก่อนๆเอาไปหาดูมันอยู่ทางไหนวะ
ใช่ ถ้านึกภาพไม่ออกก็ขึ้นตรงไหนคะ เออสักทางหนึ่ง
นั่นแหละทุกคน
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง ช่วงอะไรอ่ะ ช่วงช่วง หลินปิง พูดคุย talking with together นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการ
การที่เพื่อนเล่นเกมยิงปืนอยู่
เออเกมก็แย่ละ
นั่นไงเขาเล่นเกม
เอาเหรออะไร นะคะ
สวัสดีค่ะ
มันสุ่มได้ปะไม่ได้
อะไรกันเหรอ
เดี๋ยวให้คนตัดไปซูมเอา โอเคนะคะ ก็ตอนนี้
อันยอง
อ๋อ
อ๋อ
ไปบอกเก็ตซึมิดา อันนี้ทำยังไงให้มันแบบอ่ะ
น่ารักหรือเปล่า
ทรงผมใหม่
สวัสดีครับวัยรุ่น
มาถึงทรงผมใหม่นั่นใช่ไหม
อายพยายามที่จะเล่นมุกเพราะในห้องมีเพื่อนชื่อใหม่ อายเลยบอกว่าทรงผมใหม่คือผมของเพื่อนชื่อใหม่
ฮะ
สวัสดีครับวัยรุ่น
หมายถึงทรงผมใหม่นั่นใช่ไหม
What the fuck?
อ้าวมีสีเขียวด้วยเหรอเนี่ย
อ้อม อ้อม
สตาร์สเกต
อ้อมทำอะไร
ออกเรื่องของกู เราต้องเปลี่ยนเป็นอะไรนะ เราเราเบสเป็นสีม่วงนะคะ
เรนโบว์เรนโบว์
เพราะว่าเรนโบว์ อุ้ยน่ารักอ่ะ
เขิน
เออมึงระบายสียังไงนะ อ่ะ
อันนี้ อันนี้คือเอ้ยไม่ เราต้องเอาหนึ่งดิ
ไปจบ
อ้อมขำเว้ย เออ เขาบอกว่าอะไรนะอุ้ยขอโทษค่ะโดนแสงโดนใครไหมคะเมื่อกี้ เขาบอกว่าอะไรให้หมุนใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวกูหมุนออกไป มันหมุนโทรศัพท์หรือหมุนอะไรนะโอปอ หมุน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 
A few moments later.
ไม่มันต้องมีคนหนึ่งจับจับท่อไว้
อ๋อเออ
ท่อข้างบน อีกคนนึงก็หมุน
แล้วจับให้
เออมึงก็หมุนเอา
ไหนอะ
พ่อบอกสงสารเหลือเกิน เออ สอบให้ละ
เออกูอยู่ไหน กู
เคสน่ารัก
กูหมุนออก
หมุนหมุนอันนี้นะ
เออเหมือนอันนี้อ่า
อ๋อ บอกกูตั้งแต่แรก
ไม่หมุนอะไร ไม่หมุนข้างบนเหรอ
ไม่นั่งเหรอ
ปวดขาปวดขา
อ้อมเห็นเปลี่ยนไม่เปลี่ยน ก็ต้องมีเชื่อในการตัดสินใจของออม
ไม่ ทุกคน
สวัสดียามเช้า
ไง
วันนี้เราลงมาเข้าแถวข้างล่างนะคะทุกคนเดี๋ยว ไปก่อนดีกว่า จะโดนดุ
Tomorrow.
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เลิกเรียนกันแล้วนะคะทุกคน
นี่ ใช่เป็นเวลากี่โมงคะกี่โมงแล้ววะ
ก็คือเราอะเลิกก่อนก่อนเพราะว่า
ใช่เพราะว่าคาบสุดท้ายเราเรียนเอ่อช่าง
มันเป็นซ่อมเสริมใช่แล้ว
ใช่เป็นคาบบ้าง
เด็กทั้งตึกกำลังมองลงมาที่เรา
บอกมือสิบอกมือสิบอกมือเร็ว
เขิน
<laughs>
ก็นะคะทุกคนก็คือจะบอกว่าลมแรงมากๆแล้วดูท้องฟ้าดิ แบบว่ามืด
ฝนจะตก
มืดมากๆฝนจะตกนะคะ
เข้าใจแล้วนะหน้าฝนเฮ้ยเสื้อสว่าง
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปซื้อของกินหน้าโรงเรียน
<laughs> ใช่
ก็นั่นแหละ ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปรีวิวของกินหน้าโรงเรียนก็อย่าลืม คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ กูพูดมาแบบไม่รู้กี่คลิปแล้วก็ยังไม่มีใครคอมเมนต์เลยก็เนี่ยเรากำลังจะเดินหน้าโรงเรียนใช่ไหมถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบตะลุยกินของกินหน้าโรงเรียนก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะทุกคน
เออเออเออ
อยากให้มีไหมล่ะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ
เฮ้ยแต่ว่าตึกนี้วิวดีมากเลยนะแล้วก็ลมเย็นมากแบบเรียนไปจะหลับไปอ่ะ ถือว่าดีไหม
ดีดิ ดีกว่าร้อนอบอ้าวนะ